เอาละครับผมก็สวัสดีครับมาอยู่กับผมเล็กก็คือนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในแมป Omini X ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับเปลี่ยนสี Omnitrix สำหรับคนที่มี game pass เปลี่ยนสีอยู่แล้วนะฮะหรือใครไม่มีก็ซื้อได้นะครับอ่ะโอเคนะ game pass ของเกมนะมันจะอยู่ที่รูปนี่นะครับผมนี่ตัวสามสีฟ้านะแอปสามเหลี่ยมสีฟ้านะครับ นี่แล้วก็มาดูตัวของ game pass นะครับตอนนี้เนี่ย game pass เปลี่ยนสีนะฮะอยู่ราคาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้านะ Robux นะครับ อ่าฮะแต่ถ้าใครจะซื้อเล่นเอาเลเวลเร็วๆนะครับก็ซื้อ Omini X วี ไอ พี ดีกว่านะครับ โอเคมา หลังจากนั้นแล้วก็ ออกจากตรงนี้นะครับผมหลังจากที่ซื้อมาแล้วเราก็ไปที่รูป Omnitrix ตรงนี้นะครับผมช่องที่สองนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนๆเปลี่ยนสี Omnitrix เนี่ยให้เป็นเหมือน Ben ยี่สิบสามนะครับอ่าทำไมถึงต้องเป็นยี่สิบสามเพราะผมชอบยังไงล่ะ <laughs> นะครับผมมันเท่มันสวยนะโอเคมาเริ่มกันที่ชิ้นส่วนแรกนะครับผมชิ้นส่วนตรงนี้นะครับนี่ อ่าเราลองปรับดูอันนี้ปรับให้เป็นดำไปเลยนะครับนี่มันจะดำเข้มสวยอย่างนี้เลยโอเคเราก็ไปกันไวๆนะครับผมส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นส่วนขาวๆตรงนี้อ่าเส้นขาวๆนะปรับให้มันเป็นเอ่อ นะครับ ปรับให้มันเป็นสี สีฟ้านะครับนี่สีแบบว่าตรงนี้นะครับแล้วเราก็ปรับไอ้นี่ลงมาหน่อย ให้มันสว่างนะครับสีมันจะสว่างสว่าง ปึ๊บอ่ะนี่อันนี้จะดูค่อนข้างไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะครับ ปรับอีกนิดนึง ปึ๊บอ่ะ จริงๆเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่อาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ตรงนี้มันมันจะต้องแบบว่าจางๆนะครับ ประมาณนี้อ่ะสีมันจะประมาณนี้นะครับผม โอเคแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยแล้วกันนะครับ โอเคมาเราไปดูชิ้นส่วนที่สามนะครับผมมันจะเป็นแผงข้างหลังนะครับต้องเราต้องปรับให้มันเป็นสีม่วง อ่ะม่วงเข้มด้วย นะครับ ปึ๊บเราลอง apply ดูอุ้ยอันนี้มันออกอันนี้ม่วงไปหน่อย ต้องต้องม่วงม่วงแต่ว่ายังยังยังคงความเป็นสีน้ำเงินอยู่นะครับนี่ ประมาณนี้ ขออีกนิดนึงนะครับ อ่า อีกนิดนึงแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บอ่ะโอเคได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเข้มไปไหมโอ้อันนี้ประมาณนี้แหละนะครับได้ละ อ่ะชิ้นส่วนที่สามนะเราไปดูส่วนที่สี่กัน ส่วนที่สี่เนี่ยจะเป็นขอบและขอบเนี่ยง่ายเลยนะครับมันเป็นสีทองเราก็ปรับเป็นเป็นตรงเหลืองเหลือง ลอง apply ดูทองหรือยัง มันยังออกเหลืองไปหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมปรับเข้าใกล้ส้มหน่อยปึ๊บ อ่านี่นี่ประมาณนี้นะผมประมาณนี้ก็ดูเหลืองสวยงามแล้วนะผมเหลืองทอง อ่า นะครับโอเคมา ปึ๊บ ได้ประมาณนี้ก็ เออขออีกนิดนึงแล้วกันนะครับปึ๊บนี่ ประมาณนี้นะครับผมก็ใช้ได้ละนะเราไปดูชิ้นส่วนตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นอ่าตรงขอบวงนี้นะผมขอบวง Omnitrix เราขยับนิดนึง ปึ๊บ อ่านี่ตรงนี้เราก็เป็นสีทองแล้วนะครับ อ่าเวลาจะเปลี่ยนกดชิ้นส่วนต่อไปเนี่ยกด apply เลยไม่ได้นะต้องขยับตรงเส้นแกนก่อนนะ ส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับแนะนำปรับให้เป็นสีดำไปเลย นี่ สีดำไปเลยนะครับนี่มันจะเป็นสีดำอย่างนี้นะครับ สัญลักษณ์ตรงกลางอ่าสัญลักษณ์ตรงกลางก็จะเป็นสีฟ้า สีฟ้าสวยเลย อึ๊บ นะครับ ปึ๊บแนะนำว่าอย่าลากเส้นติดนะครับผมเพราะว่ามันจะบักบักนิดนึงนะครับถ้าลากเส้นสุดเนี่ยนี่ จะจับค่อนข้างยากนะครับโอเคมาปึ๊บ อ่าตาฉันสัญลักษณ์ของเราก็เป็นสีฟ้าเรียบร้อย นะครับตัวตรงนี้ก็น่าจะเป็นสีฟ้านะผมว่า ปึ๊บ อ่าเราก็ apply ไป ปึ๊บตรงนี้นะครับผมขยับนิดนึง อ่าเป็นสีฟ้านะครับตรงนี้เขียวๆ ก็น่าจะเป็นสีฟ้าเหมือนกัน นะครับลองไปปรับกันดูนะว่ามันมันมันเป็นอะไรยังไงบ้างนี่อ่ะตรงนี้ โอเคนะครับผม Omnitrix Ben ยี่สิบสามก็เสร็จแล้ว นะครับได้ประมาณนี้นะก็ลองปรับกันดู อ่านี่ นะปรับปรับปรับตามนี้ได้เลยนะครับผม อ่าแต่ละสีมันจะไม่ไม่ได้บอกนะว่าเอออันไหนมันปรับไว้ตรงไหนนะครับเพื่อนๆก็ ลองดูย้อนคลิปดูเอานะครับประมาณนี้โอเคก็กด apply all นะครับหลังจากนั้นเราจะได้ตัว Omnitrix ของ Ben ยี่สิบสามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดตัว R ปุ๊บนี่ มันก็จะเป็นสีฟ้าอย่างนี้เลยนะผมโคตรเท่อะโคตรจะสวยอะครับเออ นี่โคตรเท่เลยนะผมถ่ายเลย ขอถ่ายรูปปั๊บ ปุ๊บนี่นะครับ อ่ะ นี่ก็ได้ประมาณนี้แล้วก็ลองดูซิว่าไหนระบบแปลงร่างนี่นะครับเลื่อน Omnitrix หมุนติ้วติ้วสีฟ้าอย่างนี้เลยนะ โคตรจะเท่ นะครับลองแปลงร่างเป็นตัวเอเลี่ยนสักตัวหนึ่งนะครับดูว่านาฬิกาเนี่ยเป็นสีฟ้าด้วยเปล่า อุ้ยอุ้ยชุดเป็นสีฟ้าด้วยเฮ้ย โอ้ย <laughs> ตรงนี้เป็นไอ้นี่ด้วยนะผมสีทองนะ เฮ้ย อุ้ยโอ้โหตรงตรง Omnitrix เนี่ยมันอาจจะดูแบบแปลกๆหน่อยเดี๋ยวผมต้องไปปรับใหม่นะครับนี่ แต่ก็ได้ประมาณนี้หุ้ยมันเปลี่ยนสีชุดด้วยเออ ไอ้ตรงดำๆมันกลายสีน้ำเงิน เฮ้ยอย่างนี้เราก็เปลี่ยนสีเอเลี่ยนได้นะครับผมนี่ก็ประมาณนี้เลยแล้วกัน นะครับเดี๋ยวเอาไว้มารีวิวแบบเอเลี่ยนอีกทีหนึ่งนะผมยังปรับสีไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งนะฮะชุดมันกับลายเส้นเนี่ยมันแปลกๆไปละแต่ก็ได้อยู่นะครับผมเอ้ยเป็นเป็นยี่สิบสามจริงเลยอ่ะเป็นเป็นรวมเอเลี่ยนด้วยนะผม เออชุดเอเลี่ยนเปลี่ยนสีด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะผมมาสอนเปลี่ยนสี Omnitrix นะครับ คร่าวๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนผมสอนละเอียดแบบ เพื่อนๆอยากได้แบบว่า Omnitrix อันไหนของใครนะครับก็มาลองคอมเมนต์กันไว้ได้ส่วนคลิปนี้มีเท่านี้จ้ะไปแล้ว